เจมส์ แมดดิสันมิดฟิลด์เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสสูงที่จะพลาดการติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ กลางปีนี้ หลังจากล่าสุดก่อคดีฉาวแหกกฎล็อกดาวน์ แมดดิสันโดนตัดชื่อออกจากทัพเลสเตอร์ซิตี้ที่พ่ายต่อเวสต์แฮมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ออกมาให้การว่าแมดดิสันร่วมกับฮาวิบาน อาโยเซ่เปเรสและฮัมซาชารีได้จัดปาร์ตี้ฝ่าฝืนกฎป้องกันโควิด ก่อนหน้านี้แมดดิสันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ติดทีมชาติไปลุยยูโรอยู่แล้ว เนื่องจากเกเรต เซาเกต มีโอกาสจะมอบโควต้าให้กับเจสซี่ลินการ์ดที่กำลังเฉิดฉายกับเวสต์แฮม และยิ่งมามีคดีแบบนี้ยิ่งเป็นการลดเครดิตลงไปกว่าเดิม ร้านพูลเจ้าดังอย่างสกายเบ็ตจัดการเพิ่มราคาจ่ายในกรณีที่แมดดิสันจะได้ไปลุยยูโรจากเดิมเปิดไว้ที่ สี่ต่อห้า หรือทางห้าจ่ายสี่ไม่รวมทุนก่อนวันที่จะมีการปูดข่าวนี้ออกมา หลังจบเกมที่ลอนดอนสเตเดียมราคาถูกเพิ่มไปเป็น สิบเอ็ดต่อสอง เลยทีเดียว แฟนบอล แปดพัน คนจะได้เข้าสนามเวมบลีย์เพื่อเข้าชมเกมรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพระหว่างแมนซิตี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์แต่จะต้องทำตามข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด สกายสปอร์ตสื่ออังกฤษเปิดเผยความพร้อมก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ ยี่สิบห้า เมษายน ว่าแฟนบอลทั้ง แปดพัน คนที่ถือตั๋วเข้าชมเกมจะต้องตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเกมภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและยืนยันผลเป็นลบจึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าสนามและยังต้องตรวจซ้ำอีกครั้งหลังจบเกมภายใน ห้า วันอีกด้วย ในจำนวน แปดพัน ที่นั่งถูกแบ่งให้เป็นแฟนของแมนซิตี้และสเปอร์ทีมละ สองพัน ใบ ที่เหลืออีก สี่พัน ใบจะเป็นของเจ้าหน้าที่หน่วยงาน เอ็น เอช เอส และผู้ที่พักอาศัยอยู่ในละแวกนั้น นอกจากเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพแล้วเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นอีกเกมที่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมจำนวน สี่พัน คนแต่จะเป็นเฉพาะผู้ที่พักอาศัยละแวกนั้นและคนที่ทำงานอยู่ใกล้กับสนามเวมบลีย์ สองทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเอ็ด แมนซิตี้พลาดท่าแพ้คารังต่อลีดยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสอง โดยมีสองผู้เล่นของพวกเขาติดเข้ามาในทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้ ขณะที่คนอื่นๆใครบ้างที่ฟอร์มไม่เอาอ่าวจากเกมล่าสุดไปดูกันครับ ผู้รักษาประตูอันฟงอเลโอราจากฟูแล่ม มาพลาดเสียประตูในช่วงท้ายเกมจากการยืนตำแหน่งไม่ดีจนโดนลูกยิงของอาดามาตาโอเล่พุ่งผ่านเสาแรกเข้าประตู กองหลังเชียวกันซิโลจากแมนซิตี้ และผิดพลาดหลายครั้งในเกมรับทำให้โดนนักเตะลีดโจมตีและสร้างโอกาสจนนำไปสู่การเสียประตูแรกขณะที่เกมรุกก็ทำได้ไม่ดีพอ กองหลังชิคูคูยาเต้จากคริสตัลพาเลซ เจอเกมรุกของเชลซีเล่นงานตั้งแต่ต้นเกมถือเป็นงานยากเกินกว่าที่เจ้าตัวจะรับมือได้ อีกทั้งมาโดนใบเหลืองตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก เลียมคูเปอร์จากลีดยูไนเต็ด เข้าสกัดบอลโฉงฉางจนเป็นที่มาของการโดนใบแดงหลังทีมขึ้นนำได้ไม่กี่นาทีอย่างไรก็ตามเคราะห์ดีที่เพื่อนร่วมทีมที่เหลือร่วมกายร่วมใจต่อสู้กับแมนซิตี้จนควักชัยชนะออกมาจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมได้ เดเนียล นามาตีจากเลสเตอร์ ถูกส่งลงเล่นเป็นกองหลังแต่ไม่สามารถรับมือเกมสวนกลับของเวสต์แฮมได้อามาตีโดนเปลี่ยนตัวออกทันทีตั้งแต่เริ่มครึ่งเวลาหลัง กองกลาง จอห์น ลุนสแตมจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เป็นอีกนัดที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหมดทางสู้โดยที่ลุนสแตมฟอร์มออกทะเลในนัดนี้ กองกลางไจโรดิเลวันจากคริสตัลพาเลซ อีกหนึ่งแข้งจากดีเอเกิลที่หยุดเกมรุกเชลซีไม่อยู่ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลัง กองกลางอาเบริซี่เอเช่จากคริสตัลพาเลซ นอกจากเกมรับอันปวกเปียกของพาเลซความน่าผิดหวังยังลามมาถึงตำแหน่งเกมรุก โดยเอเช่มีส่วนผิดพลาดจนทำให้ทีมต้องเสียประตู กองกลางเจมส์วอร์ดพราวจากเซาท์แฮมป์ตัน มีโอกาสทำประตูตีไข่แตกให้กับเดอะเซนต์แต่กลับซัดจุดโทษไปติดเซฟของแซมจอห์นสโตนในด่านของเวสต์บรอมวิช กองหน้าราฮีมสเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ ทิ้งโอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้งแทบไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับแนวรับลีดยูไนเต็ดเลยโดยสเตอร์ลิงมีโอกาสสับไกลถึงห้าครั้งแต่เข้ากรอบหนเดียวเท่านั้น กองหน้าอเล็กซานดรามิโตรวิชจากฟูแล่ม หลังทำประตูได้ต่อเนื่องกับเกมทีมชาติจนต่อยอดพังตะข่ายในเกมลีก ก่อนเจอกับแอสตันวิลล่ามิโตรวิชก็ได้รับโอกาสลงตัวจริงอีกครั้งในเกมเจอกับวูฟ